แล้วขณะที่คิดว่าผู้อื่น
มีผู้อื่นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่มี
ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรจริง
คิดจริง
คิดจริง
ผู้อื่นไม่จริง
มาปรากฏหรือเปล่า
ไม่ปรากฏ
ค่ะ และจะจริงได้ยังไง
แต่คำกล่าวว่า
ค่ะ
ก็มีจริงๆเพราะมีในจิต
ค่ะกล่าวว่าอะไร
เพราะ ก็ว่าไม่ดี
เพราะฉะนั้นอะไรจริง
คิดจริง
คิดจริง
ผู้อื่นไม่จริง
มาปรากฏหรือเปล่า
ไม่ปรากฏ
ค่ะ และจะจริงได้ยังไง
แต่คำกล่าวว่า
ค่ะ
ก็มีจริงๆเพราะมีในจิต
ค่ะกล่าวว่าอะไร
เพราะ ก็ว่าไม่ดี แล้วขณะที่คิดว่าผู้อื่น
มีผู้อื่นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่มี
ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรจริง
คิดจริง
คิดจริง
ผู้อื่นไม่จริง
มาปรากฏหรือเปล่า
ไม่ปรากฏ
ค่ะ และจะจริงได้ยังไง
แต่คำกล่าวว่า
ค่ะ
ก็มีจริงๆเพราะมีในจิต
ค่ะกล่าวว่าอะไร
เพราะ ก็ว่าไม่ดี
จะได้รู้ด้วยตัวเองค่ะ คิดยังไงคิดดี คิดยังไงคิดไม่ดี
คิดไม่ดีก็เหมือนกับ คิดว่าคนอื่นอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็รู้แล้วว่าคิดยังไงคิดไม่ดี
แต่คิดก็คือคิด
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจิต ไม่ใช่เจตสิก ไม่อย่างนั้นเราจะมาเรียนทำไมคะ มีจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์นิพพานปรมัตถ์ก็แยกเป็นไปแล้วนะคะ จิตต้องไม่ใช่เจตสิก ต้องไม่ใช่รูป ไม่ใช่นิพพาน นิพพานก็ไม่ใช่จิต ไม่ใช่เจตสิก ไม่ใช่รูป เพราะฉะนั้นจะให้จิตเป็นเจตสิกไม่ได้ จิตไม่ได้จำ ฟังแล้วก็ไตร่ตรอง แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย จิตรู้ทุกอย่าง ได้ จะรู้อะไรได้หมดเลย ขณะนี้จิตกำลังรู้อะไร จิตกำลังรู้อะไร
เดี๋ยวนี้ก็คิด
ค่ะ เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังคิดจิตรู้คำที่คิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
และจิตอะไรรู้คำที่คิด
ก็เป็นจิตคิด
นั่นสิคะ จิตอะไร จิตเห็นคิดไม่ได้ จิตเห็นรู้คำไม่ได้ เพราะฉะนั้นได้ยินคิดไม่ได้ค่ะ ได้ยินเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องได้ยินเฉพาะเสียง ซึ่งยังไม่ดับ ซึ่งกระทบกับโสตประสาทะ เพราะฉะนั้นจิตคิดเนี่ยจิตอะไรคิด จิตเห็นคิดไม่ได้จิตได้ยินคิดไม่ได้จิตได้กลิ่นคิดไม่ได้จิตลิ้มรสคิดไม่ได้จิตรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งก็คิดไม่ได้เพราะหน้าที่ของจิตคือจิตหนึ่งเกิดรู้หนึ่งอย่าง เพราะเอกคตาเจตสิกสภาพของความเป็นหนึ่งที่ตั้งมั่น ในอารมณ์เฉพาะหนึ่ง ขณะที่จิตหนึ่งเกิดเพราะฉะนั้นจิตจะรู้สองอย่างไม่ได้ ในขณะที่แข็งกำลังปรากฏนะคะจิตรู้เฉพาะแข็งคิดไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นจิตอะไรคิด
จิตก็ต้องมีสองอย่างเท่านั้นคือกุศลและอกุศล
ถูกต้องค่ะถ้าเป็นพระอรหันต์จิตอะไรคิด
กริยาจิต
กิริยาจิต เนี่ยค่ะคือประโยชน์ของการที่จะเข้าใจว่าขณะนี้เป็นธรรมะ มิฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของธรรมะได้เลยได้แต่เพียงฟังนะคะด้วยเหตุนี้สภาพธรรมะจึงละเอียดนะคะสภาพจำเป็นจำสภาพคิดเป็นคิดสภาพเห็นเป็นเห็นทุกอย่างก็เป็นธรรมะซึ่ง ว่างเปล่าเพราะว่ามีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับไป แล้วก็สืบต่อ ตลอดไปไม่หยุดเลย ยังไม่เบื่อ ยังพอใจที่จะให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
กราบท่านอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์คะแล้วคิดดีกับคิดไม่ดีล่ะคะ
ค่ะก็ลองคิดอีก จะได้รู้ด้วยตัวเองค่ะคิดยังไงคิดดีคิดยังไงคิดไม่ดี
คิดไม่ดีก็เหมือนกับ คิดว่าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็รู้แล้วว่าคิดยังไงคิดไม่ดี
แต่คิดก็คือคิด
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจิต ไม่ใช่เจตสิก ไม่อย่างนั้นเราจะมาเรียนทำไมคะมีจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์นิพพานปรมัตถ์ก็แยกเป็นไปแล้วนะคะจิตต้องไม่ใช่เจตสิกต้องไม่ใช่รูปไม่ใช่นิพพาน นิพพานก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูป เพราะฉะนั้นจะให้จิตเป็นเจตสิกไม่ได้ จิตไม่ได้จำ
ถ้าจะเข้าใจให้ถูกต้องจริงๆนี่ก็หมายความว่า คิด ก็คือมีคิดเท่านั้นที่จริง นอกนั้นก็คือไม่จริง
คุณสุกัญญาต้องทราบว่าเรื่องที่คิดค่ะ มีปรากฏจริงๆในขณะนั้นหรือเปล่าที่จะกล่าวว่าจริงหรือไม่จริง ไม่ใช่พูดตามเพราะบอกว่าคิดจริงแต่สิ่งที่จิตคิดไม่จริงเนี่ยไม่ใช่ให้ตามเพียงเท่านี้ไม่ใช่ให้ไปจำไว้นะคะแต่ต้องรู้ว่าขณะที่คิดเนี่ยคิดถึงอะไร แต่ว่าสิ่งนั้นปรากฏจริงๆหรือเปล่า อย่างเมื่อกี้นี่ตัวอย่าง คิดถึงข้าวเหนียวมะม่วง ทำไมคุณสุกัญญาพูดคำว่าข้าวเหนียว ถ้าไม่มีสิ่งนั้นปรากฏเป็นรูปร่างสันฐานซึ่งจำได้ว่าข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว มะม่วงเป็นมะม่วง เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียว มะม่วงเป็นมะม่วงนะคะ เวลาคิดก็คิดถึงข้าวเหนียว คิดถึงมะม่วง เพราะจำทั้งสองอย่าง แต่ขณะนั้นไม่ได้มีข้าวเหนียวมะม่วงปรากฏจริงๆ จึงกล่าวว่าจิตคิดจริง แต่สิ่งที่จิตคิดไม่จริงเพราะไม่ได้ปรากฏ
แล้วขณะที่คิดว่าผู้อื่น
มีผู้อื่นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่มี
ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรจริง
คิดจริง
คิดจริง
ผู้อื่นไม่จริง
มาปรากฏหรือเปล่า
ไม่ปรากฏ
ค่ะ และจะจริงได้ยังไง
แต่คำกล่าวว่า
ค่ะ
ก็มีจริงๆเพราะมีในจิต
ค่ะกล่าวว่าอะไร
เพราะ ก็ว่าไม่ดี
ค่ะ และอะไรไม่ดีคะ
ก็ จิตที่คิดขณะนั้นไม่ดี
แต่คุณสุกัญญาพูดกล่าวว่าไม่ดี
ค่ะ
สิ่งที่ว่าไม่ดีเนี่ยปรากฏในขณะนั้นหรือเปล่า
ปรากฏทาง ใจที่คิด
อะไรคะไม่ดี
ก็คิดเป็นคำพูดนะคะ
ค่ะ อยู่ดีๆก็ไม่ดีขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะ
ก็ว่าไม่ดีหมายถึง คนนั้นเป็นคนไม่ดี
ค่ะ คนนั้นปรากฏหรือเปล่าในขณะที่คิด
ไม่ปรากฏ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จำว่ามีคนนั้น แล้วก็คิดถึงคนนั้น แล้วก็จำคำ แล้วก็คิดตามคำนั้นด้วย
แล้วถ้า ความโกรธปรากฏล่ะคะ
ค่ะ ความโกรธมีจริงๆไหมคะ
มีจริง
ค่ะ เพราะฉะนั้นความโกรธจริงไหม
จริง
ค่ะ คือธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องตรงนะคะ เป็นจริงยังไงก็ตามความเป็นจริงอย่างนั้นไม่เปลี่ยน ขณะที่โกรธ ถ้าโกรธไม่เกิดจะกล่าวว่าโกรธไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นขณะนั้นโกรธต้องมีลักษณะของโกรธปรากฏ จึงรู้ว่าเป็นโกรธ
แต่แม้นโกรธก็มีคิด
ขณะโกรธ คิดด้วยความโกรธ
ค่ะ
หรือว่าโกรธแต่ไม่ได้คิดเรื่องอะไร เพราะโกรธคือความไม่ชอบสิ่งที่ปรากฏค่ะ ยังไม่ต้องเรียกอะไรเลยก็ได้
กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะว่าชื่อว่าจิตเพราะมากด้วยคิด พี่สุกัญญาพูดถึงคิดดีกับคิดไม่ดี จิตก็มีทั้งที่เป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิต ฉะนั้นถ้าคิดไม่ดี คิดด้วยความโกรธ นั่นก็คือว่าคิดด้วยอกุศลจิตนั่นเอง เพราะว่ามีอกุศลเจตสิกที่เป็นโทสะเกิดร่วมด้วย นี่คือชีวิตประจำวันนั่นเอง และไม่ว่าจะเป็นคิด หรือจำหรือเห็น ทั้งหมดก็เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง หาสาระไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดแล้วก็ต้องดับไป
กราบท่านอาจารย์ค่ะ ทีนี้ พออาจารย์คุณวิไลกล่าวถึง คิดกับจิตเนี่ยค่ะ ก็เลย คือคิดเนี่ย ทราบว่าคิดพอมาถึงจิตก็เลยงง
แล้วอะไรคิด ถ้าไม่ใช่จิต เจตสิกที่กำลังรู้คำที่คิด
แต่อย่างสภาพโกรธเกิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ต้องมีสิ่งที่ถูกโกรธใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณสุกัญญาไม่ชอบอะไร
แต่ถ้าโกรธปรากฏเนี่ยค่ะ
ต้องมีสิ่งที่ไม่ชอบ โกรธอะไร โกรธเฉยๆโกรธอะไรคะ
โกรธคนโกรธของโกรธ
ค่ะเพราะฉะนั้นโกรธคน ไม่ชอบคน ก็ต้องมีสิ่งที่ปรากฏให้โกรธ
แต่บางครั้งเนี่ย อารมณ์โกรธปรากฏอย่างชัดเจน โดยที่เหมือนกับ โกรธเป็นอารมณ์ของจิตนะคะ ไม่ทราบว่า
ศึกษาธรรมะนี่นะคะต้องไม่ลืมคำที่ได้ฟังแล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย จิตรู้ทุกอย่าง ได้ จะรู้อะไรได้หมดเลย ขณะนี้จิตกำลังรู้อะไร เห็นไหมคะ ธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดค่ะได้ยินแล้วก็ยังต้องไตร่ตรองและยังต้องเข้าใจด้วย จิตรู้ได้ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะจิตกำลังรู้อะไร
เดี๋ยวนี้ก็คิด
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่กำลังคิดจิตรู้คำที่คิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
และจิตอะไรรู้คำที่คิด
ก็เป็นจิตคิด
นั่นสิคะจิตอะไรจิตเห็นคิดไม่ได้จิตเห็นรู้คำไม่ได้จิตเห็นต้องรู้ว่าขณะนี้มีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นรู้สิ่งนั้นที่กำลังปรากฏให้เห็น จิตได้ยินก็คิดไม่ได้จิตได้ยินกำลังรู้เสียง มีเสียงปรากฏนะคะเพราะจิตกำลังได้ยินเสียงนั้นเพราะฉะนั้นลักษณะของเสียง เป็นรูปที่สามารถกระทบกับโสตประสาทะเป็นปัจจัยให้จิตเกิดได้ยินเฉพาะเสียงนั้น เพราะฉะนั้นได้ยินคิดไม่ได้ค่ะได้ยินเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องได้ยินเฉพาะเสียง ซึ่งยังไม่ดับซึ่งกระทบกับโสตประสาทะ เพราะฉะนั้นจิตคิดเนี่ยจิตอะไรคิด จิตเห็นคิดไม่ได้จิตได้ยินคิดไม่ได้จิตได้กลิ่นคิดไม่ได้จิตลิ้มรสคิดไม่ได้จิตรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งก็คิดไม่ได้เพราะหน้าที่ของจิตคือจิตหนึ่งเกิดรู้หนึ่งอย่าง เพราะเอกคตาเจตสิกสภาพของความเป็นหนึ่งที่ตั้งมั่น ในอารมณ์เฉพาะหนึ่ง ขณะที่จิตหนึ่งเกิดเพราะฉะนั้นจิตจะรู้สองอย่างไม่ได้ ในขณะที่แข็งกำลังปรากฏนะคะจิตรู้เฉพาะแข็งคิดไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นจิตอะไรคิด
จิต ทางใจอะค่ะเขาต้องเป็น
ไม่ต้องเรียกว่าทางใจเพราะฉะนั้นทางตาเวลานี้ก็แยกไม่ออกแล้วค่ะว่าทางไหน ทาง ตาหรือทางใจเกิดสืบต่อกันทันทีเร็วมาก
ก็ต้องมีสองอย่างเท่านั้นคือกุศลและอกุศล
ถูกต้องค่ะถ้าเป็นพระอรหันต์จิตอะไรคิด
กิริยาจิต
กิริยาจิต เนี่ยค่ะคือประโยชน์ของการที่จะเข้าใจว่าขณะนี้เป็นธรรมะ มิฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของธรรมะได้เลยได้แต่เพียงฟังนะคะถ้าขาดการไตร่ตรองความเข้าใจก็มีแต่น้อยมากแล้วก็ผิวเผิน เพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังแล้วเนี่ยนะคะก็รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราเข้าใจเพียงแค่ไหนถ้าเราไม่ไตร่ตรองความเข้าใจของเราไม่ลึก แล้วก็ไม่ชัดเจนเพียงแต่จำและลืม จำและลืมนะคะแต่ถ้ามีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเนี่ยเมื่อเข้าใจแล้วความเข้าใจนั้นก็ไม่ลืม ยิ่งละเอียดก็ยิ่งไม่ลืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ทราบนะคะจิตอะไรคิด ไปหากุศลอกุศลที่ไหนนะคะ ถ้ารูปนั้นยังไม่ดับยากเหลือเกินที่จะรู้ว่า เมื่อกำลังเห็นเป็นกุศลและอกุศล แต่เวลาที่คิดเนี่ยยังสามารถที่จะรู้ได้นะคะคิดด้วยความโกรธหรือว่าคิดด้วยความติดข้อง
คิดตามความจำ ถ้าหากว่าเราไม่เคยรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งใดนะคะและไม่เคยจำไว้เราก็บอกไม่ได้ ได้ยินเสียงเหมือนกันมีเสียงสูงเสียงต่ำแต่ทำไมเรารู้ความหมายของเสียงที่ปรากฏทางหู ก็เพราะมีการจำคำนั่นเอง รู้ถึงความหมายซึ่งบอกได้ว่า เสียงนั้นสื่อให้เรารู้ว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นมีการจำ จึงเป็นปัจจัยให้มีการคิดด้วย และจริงๆแล้วเวลาที่จิตเกิดขึ้นก็ต้องมีสภาพธรรมะที่จำในอารมณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดเป็นธรรมะ ธรรมะจึงเป็นสิ่งที่มีจริงฉะนั้นถ้าเราไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ คิด ก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะนั่นเอง
กับท่านอาจารย์แล้วก็วิทยากรทุกท่านค่ะท่านอาจารย์พูดถึงจิต ซึ่งเป็นสภาพรู้นะคะแล้วก็จิต มีลักษณะที่คิดด้วยนะคะเมื่อกี้คำ
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี